รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
วันเดียวเที่ยวได้
วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick ซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ เป็นคุณแม่สาวสวยหมวย เรียกว่าสาย strong มาก ๆ ที่ตั้งเป้าทำทุกวันนี้นะ เพื่ออนาคตที่ดีของลูกนั่นเอง
นี่และลูกสาวของเขาก็มาด้วยนะคะถอดความเก่งความสวยจากแม่มาเต็มๆเลย
ครับ
ตอนนี้นะคะเขารอเราอยู่เราไปหาเขาดีกว่าค่ะ
มา วันนี้นะครับมิกมี trick ดีๆครับกับการดูแลไฟหน้ารถฉบับง่ายๆที่ทำได้เองที่บ้านมาฝากทุกคนครับ นั่นก็คือการขัดไฟหน้าด้วยยาสีฟันครับ เรามีติดบ้านอยู่แล้ว ไม่ต้องเสียเงินซื้อครับ แถมทำง่ายด้วย ขั้นตอนแรกนะครับ ให้พรมน้ำไปที่ตัวไฟหน้ารถให้ทั่วครับ แล้วก็ใช้ยาสีฟันเนี่ยนะครับ บีบลงไปขัดคราบเหลืองด้วยแปรงแบบเบาๆครับ ล้างด้วยน้ำสะอาดแค่นี้ ไฟหน้าเราก็ใสแล้วครับ
วิธีเดินทางไปนะคะ ก็ขับรถมาบนถนนกรุงเทพกรีฑาค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทอง หลังจากนั้นนะคะ สังเกตป้ายซอยนักกีฬาแหลมทอง 12 ค่ะ เลี้ยวขวาขับตรงไปสุดซอยเลย แล้วเลี้ยวเข้าไปสู่แยก1นะคะ ก็จะเจอค่ะ Golden Horse Riding Club นะคะ อยู่ทางซ้ายมือ ร้าน Dressage Horse Cafe ก็จะอยู่ในสโมสรแห่งนี้นี่เองค่ะ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Dressage Horse Cafe Bangkok นั่นเองเรียกว่าเป็นคาเฟ่สุดชิคเลยนะ
วันนี้
ที่เอาฟาร์มม้ามาร่วมกับการทานอาหารอร่อยๆ ได้อย่างลงตัว
นี่และวันนี้โอ้โหแขกรับเชิญของเราเขารอเราอยู่แล้ว
โอ้โห
ไปเจอกันเลยค่ะ
ไปหาเขาดีกว่า
ค่ะทางนี้
ทางโน้น
<laughs> ไปทางนี้
สวัสดีคร
พี่มิกสวัสัดีค่ะ
บ และนี่คือแขกรับเชิญของเราครับ คุณตุ๊กชนกวนันและก็น้องแพร แล้วตอนนี้เจ้าของมาแล้วสวัสดีครับคุณอานา
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่อนา
แล้วก็จะบอกว่าข้างในก็มีม้าเยอะมากอ่ะ
ใช่
อยากไปเดินดูอะค่ะ
บางทีเนี่ยเขาก็จะเรียกตอนเนี้ยแต่เวลาช่วงให้อาหารน่ะเราก็ต้องคอยมอง
มาละ พี่แบบให้
บางครั้งเนี่ยเสียงหรืออะไรแปลกๆที่แบบแป๊บๆแป๊บๆนิดเดียว หรือเขาได้ยินเสียงกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก
แค่ฝนตกมาก็ตกใจไม่ดู
ใช่ไหม
เหรอ
ใช่ป่ะเห็นไหมน้องพาวจะรู้นิดเดียวหมาก็จะแบบ
ม้าจะขี้ตกใจ
เพราะว่าเขา alert เขามี sense ของเขาที่รับรู้ธรรมชาติรอบตัวไวแล้วธรรมชาติของเขาความเป็นม้าคือเขาวิ่งเร็ว
อืม อืม
ดังนั้นข้อแรกเลยโดยธรรมชาติของม้าพอเขารู้สึกไม่ปลอดภัยปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มละถ้ามีอะไรมาใกล้ๆแล้วที่เขาไม่เห็น
อืม
เขาก็จะใช้วิธีรักษาตัวเองคือเขาอาจจะต้องใช้ขาเตะ
อืม
นิดนึงแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะวิ่งหนีจริงๆแล้วในเชิงของการกีฬาขี่ม้าเนี่ยค่ะเราต้องรู้จักธรรมชาติของม้าก่อนนิดนึงแล้วเราก็จะเข้าใกล้ชิดกับเขาได้อย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย
โอ้อยากรู้ที่มาของที่นี่เลยค่ะพี่ค่ะ
เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ founder ของเรานะคะก็คือ คุณสุวัฒน์บุญลือนะคะ
สามี
<laughs> ค่ะใช่ก็เป็นนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติด้วยเป็นโค้ชด้วยแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกีฬาศิลปะบังคับม้านะคะวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อฝึกซ้อมเราด้วยแล้วก็ต่อมาเนี่ยเราก็มีลูกศิษย์ลูกหาเราก็เริ่มสอน
อ๋อแล้วอย่างที่นี่มีม้าทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย
ค่ะแล้วก็ใช่ 34ค่ะ
โอ้
ค่ะเพราะว่าขี่ม้าเนี่ยมันจะมีหลายแบบอย่างสมมุติเวลาเราไปท่องเที่ยวอันนั้นจะเป็นการขี่ม้าเพื่อการท่องเที่ยว
34
ค่ะ
หรือว่าม้าแข่งก็จะเป็นม้าแข่งม้าคาวบอยเป็นม้าคาวบอยแต่ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะอยู่ในส่วนของโซนกีฬา
แล้วทำไมถึงมีคาเฟ่ด้วยล่ะครับ
บางทีเราไปด้วยกันเป็นทีมอย่างเวลาไปแข่งซีเกมเอเชียนเกมส์หรือว่าเราไป train ต่างประเทศหรือไปแข่งต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องมีไปตามสนามแข่งเวลาในสนามแข่งบางทีก็มีเฟรนช์ฟรายมีเบลเยียมเฟรนช์ฟรายมีแซลมอนย่างมีอะไรเงี้ยเราก็จะแบบไปชิมไปแล้วเราก็จะรู้สึกว่าบรรยากาศมันแบบดีมากเลยแล้วก็มันก็เป็นความรู้สึกที่เราอยากจะแบบว่ามาแชร์ให้กับคนคนอื่นแบบหมายถึงหลายๆคนได้มา feel ใน feel นี้เหมือนกันเราก็เลยเหมือนกับแบบว่าอยากจะทำเป็นคาเฟ่ขึ้นมาแล้วที่สำคัญคือคุณสุวัฒน์เองอ่ะแกก็ชอบ
แล้วถ้าสมมติอย่างเช่นเหมือนหนูเนี่ยหนูไม่เคยเรียนรู้เลยการเรียนม้าขี่ม้าเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ เบื้องต้นเลยนะคะมีอุปกรณ์นิดนึงก่อนอย่างน้อยกางเกงอย่างเงี้ยโอเคละรองเท้าควรจะเป็นรองเท้าหุ้มส้นซึ่งอย่างนี้ถูกแล้ว
อ๋อ อ๋อ
นะคะแต่เดี๋ยวมาถึงที่โรงเรียนเรามีหมวกขี่ม้าให้ยืมนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องรู้จักม้านิดนึงก่อนกีฬาขี่ม้าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เราอะเริ่มเอาใจเราไปเรียนรู้ตัวเขาก่อน
อ๋อ
แล้วเราจะสื่อสารกับเขาโดยที่เราไม่ได้จะใช้วิธีการบังคับอย่างนี้เดี๋ยวต้องสัมผัส
ขอไปดูตรงโซนสอนขี่ม้าได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
อ่า
เดรสซาจจริงๆมันแตกต่างกับขี่ม้ากระโดดโชว์ยังไงครับ
เป็นการ เหมือนเขาเป็นอีกประเภทหนึ่งคือคล้ายๆถ้าเปรียบเทียบเหมือนยิมนาสติก floor exercise คือเขาจะมี movement ท่าต่างๆที่อย่างที่เล่ามานะคะอย่างเช่น ไขว้ขาบ้างหรือวิ่งวิ่งอยู่แล้วมีการสลับขานะคะพวกนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีที่มาต่างๆมาจากการใช้งานการสู้รบในสมัยก่อน
นี่สนุกสนานเลยกำลัง
โอ้
ใช่
สนุกเลย
ปล่อยให้เขา
เดี๋
แล้วท่าสวยด้วย
ขี่ไปก่อน
ยวลูกโตแล้วมาเล่นด้วยกันนะไม่มีเพื่อน
โอเคได้
วันนี้ค่ะพิเศษมากๆค่ะสำหรับแฟนรายการนะคะทางร้านเนี่ยมีรางวัลมาแจกด้วยค่ะร่วมลุ้นรางวัลกันได้เลยนะคะที่เพจ Facebook วันเดียวเที่ยวได้นะคะ
ช่วงหน้าเรามาฟังเคล็ดลับของคุณแม่สายสตรองปี 2021 ว่าทุกวันนี้เนี่ยนะทำเพื่ออนาคตที่ดีของลูกทำยังไงกับช่วงจริง
หรือไม่จริงช่วงหน้าค่ะดูดิเก่งมากเลย
หรือไม่จริงครับ ที่ต้องพูดเบาๆเนี่ยเดี๋ยวม้าตกใจ
<laughs>
หลายๆคนนะคะจะชอบถามวิธีเลี้ยงลูกเป้าหมายในการเลี้ยงทำอย่างนั้นอย่างนี้เพื่ออะไรบ้างรับรองว่ามีคำตอบในรายการวันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick ต้องติดตามชมค่ะ
อย่าลืมมาดูกันนะคะ
วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่และน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมแบบหลอด
เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับต้องทำกี่งานถึงจะมีเงินเลี้ยงลูกให้สบาย
โอ้ยมีกี่งานก็รับ10 งานก็รับทำได้หมด
ไม่เหนื่อย
ก็เหนื่อยเดี๋ยวค่อยนอน
เหนื่อยไม่ได้
เหนื่อยเหนื่อยแล้วเดี๋ยวนอนก็หาย
งานตัว อ๋อแต่ว่างานตัวเองก็เยอะอยู่แล้วนะงานข้างนอกก็เยอะอีก
อ๋อ
ทำหลายอย่างว่าใช้คำนี้ดีกว่า
ก็เรียกว่าพอมีลูกแล้วทุกคนจะรู้
ว่าต้องทำทุกอย่าง
ว่ายินดีทำทุกอย่าง
ว่าร้อนเงินครับผม
ใช่
ร้อนเงินเลยใช้คำนี้เลยดีกว่า
ครับผม
<laughs> อยู่บ้านช่วยแบ่งเบาภาระคุณแม่อะไรบ้างคะลูก
ทำบราวนี่ค่ะ
โอ้ทำเบานี่ให้แม่
ทำอาหารเช้าใช่ไหมคะถ้าทำอาหารเช้า
และทำอาหารเช้า
น้องชอบกินอะไรฝีมือหนูอะ
ชอบกินไข่ข้น
ไข่ข้นเขาทำเป็นด้วยอะ
ไข่ข้น
เอาละเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสายสตรองนะครับแห่งยุค 2021 เลย
ค่ะ
ขอล้วงไม้เด็ดเลยว่าต้องทำอย่างไรในวันที่ตั้งเป้าทำทุกวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีของลูกกับช่วงนี้เลยจริงหรือไม่จริงน้องแพรวโควิด
จริงหรือไม่จริงนี่
-19 เป็นเหตุให้หนูขี้เหนียวเซฟเงินช่วยคุณแม่จริงหรือไม่จริงครับ
อย่างนี้ก็ได้
จริง
ก็แบบช่วยนิดนึงช่วยขายบราวนี่
อ๋อ
ทำบราวนี่เป็นสูตรเขาเลยอ่ะหมายถึงว่าทำเองเป็นของเขาแล้วก็ทำ
ช่วยขายเบานี่
แล้วเหมือนเวลาซื้อของอะไรอย่างเงี้ยหนูประหยัดขึ้นไหมคะ
ก็ถ้าแม่เตือนก็ประหยัดถ้าแม่ไม่เตือนสติก็ซื้อเหมือนเดิม
อ๋อ
พูดง่ายๆว่าแม่เผลอแล้วเจอกัน
มนุษย์แม่ต้องปาดเหงื่อกว่าลูกจะโตหมดเงินนับล้านจริงหรือไม่จริง
เอาจริงๆก็ต้องตอบว่าจริงแหละเนาะพี่มิกยังไงก็ถึงมันไม่ได้เยอะนะลองอายุ12 ปีหาล้านตกปีละแสนเกิน
เกิน
เดือนละยังไม่พอเลย
เนาะ
เดือนแล้วยังไม่พอเลย
เดือนละยังไม่พอเลย
น้องแพรวครับกว่าจะซื้อของได้เนี่ยนะแต่ละทีต้องอ้อนคุณแม่จนเหนื่อยเลยจริงหรือไม่จริง
จริ
<laughs> ทำไมอันนี้มันดูตอบคล่องแคล่วกว่าข้อ
ง
เรื่องอะไรที่เราต้องอ้อนหนักมาก
อื่น
แซ่กับอาน
อ่านเพิ่งหนักเลย
อ่าน จะเอาอ่านแล้ว
เอาแล้วได้แล้วอ่านมัน 6 หลักไงพี่มิกก็ควรจะให้อ้อนไหม
อ๋อ แต่เดี๋ยวไหนคุณบอกว่า
เดี๋ยวนะแม่
คุณหนีจากไอซ์สเก็ตมาทำอย่างอื่นหนักกว่าเดิม
หนักไม่หนีนางควบ
อ๋อควบ
แม่ห้าหลัก
นางไม่หนี
ห้าหลักเอง
5 หลักเพราะว่าซื้อมือสองแต่ราคาเต็มคือ6 หลักอันนี้ซื้อมือสองแล้ว
พี่ตุ๊กขาชีวิตนี้เหนื่อยแต่ไม่ท้อขอแค่มีลูกคอย support จริงหรือไม่จริงใช่
จริง มันมีเป้าหมายมากกว่าว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่อใคร
เหนื่อยจะฟังคุณแม่ขี้บ่นจนอยากหนีออกจากบ้านจริงหรือไม่จริง ไม่จริงเขาเป็นเพื่อน
ไม่จริง
ครึ่งประโยคแรกน่าจะจริงแต่แค่อาจจะยังไม่อยากหนีออกจากบ้านครึ่งประโยคแรกจริงไหมจริง
กัน อ๋อ
แม่ขี้บ่นขนาดไหนลูก
ก็แบบบ่นเวลาหนูกับภูมิทะเลาะกัน
ที่ทะเลาะกันคือเรื่องอะไรคะลูก
ก็เรื่องของกินค่ะ
แล้วเธอบ่นไหม
บ่น
โอ้มันก็บ่น
ลงโทษด้วยเพราะอยากให้เขารักกัน
ใช่
ข้อต่อไปค่ะหวงลูกสาวคนนี้ถึงขั้นสุดชีวิตนี้น้องแพรวห้ามมีแฟนเด็ดขาดจริงหรือไม่จริง
อันนี้ไม่จริงไม่จริงแน่นอน
ไม่จริง
ก็เลี้ยงมาก็เหนื่อยแล้วเนาะเดี๋ยวเขาก็คงอยากมีชีวิตเป็นของเขาเองนึกถึงเราตอนเราเด็กเราก็ยังอยากออกแบบชีวิตเราเองอะไรเงี้ยให้เขาไปเถอะ
หนูคิดเลยนะว่าอยากให้ลูกมีแฟนตอนไหนอะไรเงี้ยพี่คิดไหม
ไม่คิดสิเขาต้องคิดเองอันนี้พูดจริงๆนะหน้าที่ของเราอ่ะมันอยู่ตอนนี้เราสร้างเขาให้เสร็จแล้วที่เหลือเดี๋ยวเขาใช้ชีวิตเองแล้ว
เราขังลูกไว้ในบ้านได้ไหม ขังแล้วล็อกแบบไม่ต้องออกไปไหนได้ไหม
เนาะไม่ต้องเจอใครเนาะเก็บเอาไว้เลยดีกว่า
แล้วเราก็เล่นกับเขาว่าเพื่อนที่ดีที่สุดก็คือพ่อแม่นี่
น่ากลัว
ใช
แหละส่นุกสุดแล้ว
หนูขอแนะนำ
พ่อกับแม่จะเป็นเพื่อนที่หนูตลอดไป
อยากแนะนำ
ว่า
ไปหาหมอ
ลูกก็เหรอ
พ่อ
ข้อต่อไปน้องแพรวคะงอนกันแต่ละทีคุณแม่ตุ๊กนี่ต้องถูกเสมอจริงหรือไม่จริง
ไม่จริง
อ๋อไม่จริงเหรอ
ใครงอนใครชอบงอนมาก
หนูชอบงาน
หนูงอน
ใครต้องงอ
หนูงอ
อ้าวหนูงอนเองหนูก็งอเอง หนูชอบงอนอะไรคุณแม่คะ
แม่ดุแม่ดุก็งอน
โอ้ไม่ดุก็งอนแล้ว
อ๋อแต่ใครทำผิดก่อน
งอนกี่
หนู
อ๋อโอเคฮะ
แต่บ้านเราจะไปขอโทษกันยากค่ะจะมาคุยกันเลยว่าคิดว่าเหตุการณ์เมื่อกี้แม่ น้อยไปมากไปแรงไปหรืออะไรบางทีเขาก็จะบอกว่าไม่หนูผิดเอง
อ๋อ
หรือว่าบางอันก็บอกหนูผิดแต่แม่ดุเกินความจำเป็นเกินไปเขาก็จะบอกก็จะมีระดับ
แล้วเราก็จะรับฟัง
แล้วเราก็จะขอโทษใช่
อ๋อ
แล้วก็จะตลอดหรือว่าถ้าหรือสักเดือน2เดือนเนาะ3เดือนก็มาเป่านานากันทีหนึ่งว่าใน3เดือนนี้หนูอึดอัดอะไร
โอ
หรือมีอะไรที่แม่ต้องปรับปรุงไหมอะไรอย่างเงี้ย
้
หรือว่าแพลวเป็นอะไรช่วงนี้เขาก็ข้างในฮอร์โมนมันเปลี่ยนเขาบอกเขาอึดอัดไปหมดเลยอยากจะกรี๊ดโมโห
อ๋อ เหรอ
เขาก็บอกเขาก็จะคุยกันเขาก็บอกเขาไม่ไหวแล้วเขาก็ร้องไห้เลย
อ๋อ
พี่ตุ๊กคะตีกรอบชีวิตลูกให้ทำทุกอย่างตามที่แม่สอนจริงหรือไม่จริง
ไม่จริงเลย คือเขาเลือกทุกอย่างแค่เราดูว่าอะไรมันไม่เกินผิดชอบชั่วดีไม่เกินกรอบตกลงกันแล้วว่าอยู่อยากทำเพียงแต่ว่าถ้ารับปากหรือตั้งใจจะทำแล้วอย่ายกเลิก คืออะไรก็ความรับผิดชอบหน้าที่เท่านั้นเองยูอยากเรียนอันนี้แต่ถ้าวันนั้นไม่ตั้งใจเรียนกับครูแม่เอาเรื่องนะเพราะยูเป็นคนอยากเรียนเองเป็นคนอยากนั่นเองอะไรแค่นั้นเอง
แล้วแบบเนี้ยพอพี่ตั้งกฎมาแบบเนี้ยเขาก็ทำได้เลยไหมคะ
เราต้องให้เกียรติคนอื่น ได้มีบ้างแหละเด็กๆอ่ะมันมีบ้างใช่ใช่มันมีบ้างมันมีอยู่แล้วแต่ก็เตือนสติเขา
นิดหน่อย ซึ่งน้องแพรวเป็นเด็กดีมากไง
เนาะ
เห็นมาตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้คือแบบ
มีบ้างเพราะว่าเรา
เขามีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวสูง
เขาเป็นเด็กที่กระหายการเรียนรู้มาก
เขา active เหมือนใครคุณรู้ไหม
ดีอ่ะ
นั่นน่ะสิคุ้นๆมากเลย
โอ้ โห อยากคุมลูกให้อยู่หมัดต้องซื่อสัตย์รักษาสัจจะจริงหรือไม่จริง
อันนี้จริงมันคือคำเดียวกับที่เขาบอกว่าเลี้ยงลูกด้วยหลัก firm but kind คือถ้าเขาไม่รักษาเขาก็จะเป็นต้นแบบว่าอ๋อมันไม่จำเป็นต้องรักษา แต่ถ้าเรารักษาเขาจะรู้ว่าเขาทำอย่างนี้แล้วจะได้อย่างนี้หรือว่าง่ายๆกินข้าวให้หมดก่อนถึงจะได้กินขนมเรื่องง่ายๆก็ได้ถ้าเรารักษาสัจจะเขาก็รู้ว่าเขาต้องกินให้หมดก่อนแต่มันก็ส่งผลต่อเรื่องใดๆในชีวิตทุกอย่างว่าเขาจำเป็นว่าอะไรมันสำคัญ
คือเราอย่าหลวมเองอ่ะ
ใช่
ให้เขาอยู่ในวินัยพ่อเบนซ์พูดดีมากพ่อแนะนำอย่างเดียวคือเลี้ยงลูกให้เหมือนเพื่อนแต่ให้เขาเกรงใจเราเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับช่วงจริงไม่จริงแต่หัวอกแม่ที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ย เหนื่อยไหมถามจริงๆพี่ตุ๊ก
เหนื่อยแต่แค่ว่าเป็นความเหนื่อยที่เต็มใจเพราะจริงๆแล้วก็ง่ายมากเลยก็แค่จ้างพี่เลี้ยงหรืออะไร
แต่สังเกตไหมว่า
แต่เราอยากทำเอง
เหนื่อยเพื่อลูกมันเป็นเหนื่อยที่เรายินดีที่จะทำ
เหนื่อยที่เราเต็มใจ
แต่เหนื่อยเพื่อคนอื่นอ่ะเราเลือกที่จะไม่ทำก็ได้
ก็ได้
น้องแพรวค่ะน้องแพรวรู้ไหมว่าทุกวันนี้คุณแม่เหนื่อยไหมน้องแพรวรู้ไหม
เหนื่อย
รู้อ่ะแล้วน้องแพรวให้กำลังใจคุณแม่ยังไงคะ
ก็กอด
เนาะไปกอด
เคยไหมเวลาคุณแม่เหนื่อยๆแล้วหนูก็เอาน้ำไปเสิร์ฟคุณแม่
ก็ถ้าแม่ขอก็ทำให้
เขาให้กำลังใจพี่ยังไงพี่เวลาเหนื่อย
คนนี้เขาแบบสวีทอยู่แล้วค่ะเขาก็จะมากอดมาจุ๊บเอาน้ำเอาขนมมาให้แล้วก็พูดแบบขอบคุณนะคะที่ดูแลหนูขอบคุณนะคะที่มารับ
โอ้เติมเต็มเลยอะ
ใช่แค่นี้ก็พอแล้ว
แบตเตอรี่เต็มเลยอะถ้างั้นอะ
หรือว่าขอบคุณนะคะที่พามาขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยนางก็จะพูดอะไรแบบเนี้ย
ได้แง่คิดดีๆในการเลี้ยงลูกของคุณแม่สายสตรองคนนี้ไปแล้ว สงสัยหิวกัน ไปหาอะไรกินกันไหมอร่อยๆอ่ะไ
หิวมาก ไปค่ะ
ไปค่ะ
ป โอ้น่าทานทุกเมนูเลยครับมีอะไรมาบ้างครับที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเราครับ
น่าทานมาก
พิซซ่านะคะ
ค่ะ
วันนี้ทำหน้าพิเศษมาให้เลย
ว้
ครับ
หน้าอะไรคะเนี่ย
าวคือ
ก็คือจริงๆแล้วอันนี้จะเป็นหน้ามาการิต้านะคะแต่วันนี้เราจะมีใส่แองโชวีให้ด้วยก็จะเป็นมาการิต้าแองโชวี
ค่ะ โอ้
แล้วเมนูต่อไปล่ะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะอันนี้ส่วนอันนี้นะคะโอ้โหอันนี้เป็นขวัญใจของทุกๆคนเพราะว่า
<laughs>
ทานได้ทุกเวลาเลย
จริงเนาะมาขี่
ครับผม
แล้วก็ทั้งหิวหรือว่าจะทานเป็นของว่างของอะไร
ม้าเนาะ
ชิ้นใหญ่มากไม่เหมือนที่อื่นอ่ะ
ค่ะเป็นเฟรนช์ฟราย5 dip นะคะซึ่งเราจะมีให้จิ้มแบบว่าหลายรสชาติเลยค่ะ
โอ้โห
มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ basic ก่อนเลยค่ะขวัญใจเด็กๆต้องมี
แคทชอบ
ketchup ซอสมะเขือเทศ
อ่า
ต้องมีนะ
นะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นวาซาบินะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นมายองเนสนะคะ
วาซาบิ
อืม
และอันนี้ก็จะเป็นมัสตาร์ดค่ะอันนี้เป็นผสมกับน้ำพริกเผา
โอ
ว้าว
นะคะเราก็จะใช้เป็นน้ำพริกเผาของแม่ประนอมอันนี้ก็จะมีกลิ่นหอมนิดนึงแล้วก็คือจะไม่ได้เผ็ดมากแต่ว่ามันจะมีความนุ่มนวลรสชาติจะอยู่ด้วยกันตรงนี้หลายๆคนชอบมาก
้
ครับ
เลย
ค่ะ
ผม
นะคะค่ะก็จะหลากหลายรสชาติ
ได้ 5ความรู้สึก
ค่ะ ใช
จริง
่ค่ะ
กินเปล่าๆเป็น 6ดังนั้นแสดงว่าที่นี่ใช้ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมผสมอาหารใช่ไหมครับ
จิ้มเพลินเลยใช่
ใช่
วันนี้เราก็เลยมี gift set ครับเป็นผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมครับตำนานความอร่อยคู่ครัวไทย
ขอบพระคุณค่ะ
มอบให้เลยค
มอบให้ด้วยนะครับเอาไว้ใช้
ขอบพระคุณนะค่
ะ
เลย
ะขอบพระคุณค่ะ
ได้เมนูใหม่แน่เลยอ่ะ
ซึ่งทุกวันนี้สะดวกมากเพราะว่าน้ำพริกเผาตราแม่ประนอมเป็นแบบหลอดบีบ
ใช
ใช่ค่ะพ่กพาสะดวกจริงๆเลย
สะดวกมากเลยเป็นเมนูเด็ดงั้นเราต้องชิม
อร่อยมากพี่มิ้น
ค่ะเชิญเลยค่
ไหนฮะ
อร่อยมาก
ะ
ต้องชิมน้ำจิ้มแม่
เชิญเลยค่ะ
เห็นไหมเห็นเนาะ
ประนอมด้วยนี
ค่ะ
ไม่เห่
เด็กๆก็ทานได้นะคะ
เพราะมันน้ำพริกเผาแล้วมาครีมไง่
นี มันจะมีกลิ่นหอมๆของน้ำพริกเผาตามมาทีหลัง รสชาติอร่อยแล้วกลมกล่อมมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก
ทานเยอะๆนะคะ
ค่ะ ใจเย็น
อะไรล่ะ
ใส่จาน
ก็ได้คนละชิ้นแล้วไง
มันเยอะไป
เราก็ไม่น่าห่วงของ
นิดเดียว
ต้องให้เรียกด้วยเพื่อให้ทักแหม
มีแองโชวีแล้วดีอ่ะ
ไม่เดี๋ยว ทานกันอย่างอร่อยอร่อยไปเลยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมคะเราจะมาล้วงเคล็ดลับของคุณแม่ลูกสองกันทำไมหน้าเขาใสทำไมหน้าเขาดีไม่ต้องแต่งหน้าก็ดูสวยเลยอ่ะช่วงหน้าค่ะ
เป็นที่ในฝันหนูเลยค่ะ เพราะว่ามีทั้งอาหารและก็มีทั้งม้าให้ขี่ด้วย
เหมือนกันค่ะ คือไม่ใช่แค่มีอาหารกิน แต่ว่าอาหารอร่อยด้วย แล้วก็มีทั้งของกินเล่นจานใหญ่ๆ จะอิ่มจริงอิ่มเล่นมีหมดเลย แล้วก็ที่นี่แบบว่าดูแลม้าดีมากๆนะคะ สวยงามสะอาดเหมือนดูเป็นเมืองนอกเล็กๆเลยนะ โอ้โหน่ารักมากๆค่ะ
วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick
สนับสนุนโดยอลิเซ่ครีมน้ำมันม้าจากเกาหลี
ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นคุณแม่ลูกสองชีวิตเนี่ย happy มากเพราะมีลูกเหมือนมีเพื่อนเหรอคะน้องแพน
จะบอกว่าลูกเนี่ยนะไม่อยู่กลางแดดก็อยู่ในน้ำแข็งอันนี้คือโจทย์ของเราลูกเราต้องเลี้ยงเราอยากเป็นเพื่อนเขาเราอยากอยู่กับเขาแต่ผิวเราเนี่ยผู้หญิงทุกคนอยากมีผิวดีเพราะว่าปัญหาของผิววัย 40 ผิวไม่สม่ำเสมอนี่มีริ้วรอยมันจะดูคล้อยแล้วรูขุมขนถ้ากว้างปุ๊บมันดูเหนื่อยเลยการที่เราบำรุงผิวได้เอง
ค่ะ
ได้ทุกวันเช้าเย็นที่บ้านนั่นคือดีที่สุดครีมอลิเซ่ครีมน้ำมันม้าของพี่ตุ๊กนี่แหละรู้จักครีมนี้จากน้องแพนเค้กเพราะว่านางคือเจ้าแม่หน้าสดก็เลยบอกน้องแพนแบบถามตรงมันไม่มีอะไรต้องโกหกอยู่แล้วบอกพี่ตุ๊กใช้อลิเซ่ไม่ใช่น้องแพนเค้กคนเดียวพี่ฝนธนสุนทร
อ่า
ใสมาก
คนนี้โตกว่าพวกเราแล้วได้หน้าขนาดนั้นฉันไม่ยอมแพ้เขาเป็นครีมที่นำเข้าจากเกาหลีมีสารสกัดที่มากกว่า 22 ชนิดอันดับแรกก็คือน้ำมันม้าสกัดจากไขมันดีที่อยู่ในน้ำนมม้าที่บอกว่าไม่มันเนี่ยเพราะว่าเขาเลือกม้าสายพันธุ์ top จริงๆจากเยอรมันถึงได้น้ำมันม้าที่ดีนะคะตัวนี้เนี่ยที่บอกว่ามีเซรามายให้ผิวเนี่ยแลดูนุ่มชุ่มชื้นแล้วริ้วรอยเนี่ยดูจางลงและริ้วรอยลึกมันก็ตื้นขึ้นส่วนตัวที่2เมือกหอยทากจากเกาหลีเขาก็จะมีคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินช่วยให้ผิวเนี่ยนะคะดูเรียบเนียนแล้วก็แลดูอ่อนไหวตัวที่3กิกะไว
คืออะไรครับ
ตัวนี้ช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำให้แลดูจางลงตัวกิกะไวของเขาได้มาตรฐาน Ecocert จากฝรั่งเศสเป็นสารธรรมชาติแล้วก็ไม่มีสเตียรอยด์พาราเบนไฮโดรควิโนนไม่มี
ค่ะ
มันถึงได้จบปัญหาเขาได้รับรางวัล
อ๋อ
Best Biz and Product Award 2019 ก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็มั่นใจได้แน่นอน
อ๋อ อื
และโดยส่วนตัวที่กล้าการันตีเพราะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายคือไม่แพ้
ก็ใช้ได้
เพราะกลิ่นมันหอมนุ่มๆ
หอมนุ่มๆไม่ฉุนสะอาดสะอาด
เหมาะสำหรับแค่ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ใช้ได้
ผู้หญิงได้ผู้ชายได้มันเข้มข้นแต่ไม่เหนียวเนื้อครีมซึมซาบไวมากคือความรู้สึกแรกที่ทาตื่นมาคืนแรกจะรู้สึกเลยว่าผิวฟูอิ่มน้ำแล้วที่ชอบด้วยเนี่ยมันเหมือนเหมาะกับเราเพราะว่าใช้กลางวันตัวเดียวกันกลางคืนตัวเดียวกัน eye cream หรือพรุ่งนี้เราต้องสวยมากๆอย่างวันนี้มาออกรายการพี่ตุ๊กจะทาหนานิดนึงเขาก็เลยเรียกว่า sleeping mask และนอนไปเลยไม่ต้องล้างออก
ก็คือตัวเดียวกันหมด
ใช่เอางี้เดี๋ยวเมื่อกี้มัวแต่พูดเรื่องหน้าสดเดี๋ยวเช็ดหน้าให้ดูเลย happy หน้าสดเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็กดเบอร์ไว้ก่อนเลย 020177888 นะคะก็ไลน์ก็ได้
ไลน์อะไรครับ
ไลน์ @alice มี at ด้วยนะคะอลิเซ่2กระปุกแบบนี้นะคะบวกกันแดด1หลอดแฟนรายการวันเดียวเที่ยวได้นะคะเอาขนาดพกพาไปเลยอีก3ซึ่ง3พกพานะเท่ากับ1กระปุกใหญ่แล้วเท่าแล้วหมดนี่นะคะ 6,860 บาทไม่ขายขายเพียง 1,990 โทรมาเลยที่เบอร์ 02 017 7888 02 017 7888 หรือว่า Line @alice ค่ะ
ซึ่งอันนี้ใช่ไหมที่เราบอกว่าเป็นกันแดดที่มีบำรุงด้วย
ใช่พี่มิกเขาว่าเขามี SPF 50 บวกและ PA อีก 4 บวกเขามีต้นอ่อนทานตะวันชาเขียวดอกดาวเรืองกันได้ทั้ง UVA UVB แสงที่เป็นภัยเงียบจากมือถือฝุ่นมลภาวะ PM 2.5 ก็ช่วยด้วยเขามีนวัตกรรม Soft Focus ผิวเราจะดูเรียบเนียนขึ้นอีก1 step ของเขาเกลี่ยง่ายแล้วไม่วอกก็มีวางจำหน่ายที่วัตสันมีสไตล์ฮานกูเม่มาร์เก็ตนะคะแล้วก็โฮมเฟรชมาเอางี้มารายการนี้
ยังไงคะ
ไม่พอฉันเอาเกมมาให้เล่นด้วยเอาของมาแจกคุณผู้ชม add ไลน์มาก่อน @alice จะมีคำถามแบบง่ายๆตอบให้ถูกต้องเอาไปเลย2อันนี้นะมูลค่า 1,380 บาทเอาไปเลย30 รางวัลแจก
30รางวัลเพียงแค่
add ไลน์
@alice เพื่อเข้าไปร่วมสนุกโดยการตอบคำถามง่ายๆ
ง่ายๆเอาไปเลย
2หลอดแบบพกพานี้เลย
คุ้มมากค่ะ
โอ้โหรีบ add กันเข้าไปเลยนะครับงั้นขอโปรอีกหนึ่งที
หมดหนี้6ชิ้นเพียงแค่ 1,990 ค่ะ
โทรไปที่
02 017 7888 02 017 7888 Line @alice ตกวันละ20 กว่าบาทไม่มีเหตุผลอะไรดีกว่านี้แล้ว
ถึงช่วงท้ายแล้วค่ะอยากให้พี่ตุ๊กเนี่ยให้กำลังใจคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหน่อยนะคะ
เข้าใจว่าคุณนี่เหนื่อยแล้วก็ยากขนาดไหนแต่ว่าก็อยากให้รู้ว่าทุกวันมันก็จะผ่านไปยังไงก็จะผ่านไปแล้วก็เห็นสิ่งดีๆเห็นพลังบวกๆที่อยู่กับเด็กเพราะอยู่กับเด็กนี่คือมันได้ข้อดีตรงที่มันได้พลังบวกตลอดเนาะเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันเพราะจริงๆแล้วตุ๊กก็ได้กำลังใจจากทุกคนส่งมาให้เหมือนกันมาแลกพลังบวกกันนะคะ
วันนี้ก็ได้แง่คิดดีๆไปเยอะแยะมากมายนะครับต้องขอขอบคุณทั้งพี่ตุ๊กแล้วก็น้องแพรวมากๆนะครับับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และที่สำคัญครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราครับ Isuzu แล้วก็ที่นี่เลยครับ Dressage Horse Cafe Bangkok นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่การถ่ายทำในวันนี้ครับ
สามารถดูรายการเราย้อนหลังได้ค่ะทาง YouTube ช่อง Anne Channel และกลับมาพบกับพวกเราทุกวันอาทิตย์ 6:25 น.ทางช่อง 3 กับรายการวันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick
วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ